ในเรื่องของอาชีวอนามัยและความปลอดภัยในการทำงานนั้น ทางบริษัทของเราในส่วนของอาชีวอนามัยนั้น ผมคิดว่าทางโรงงานหรือทางบริษัทก็ได้ดำเนินการ ไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเสียงในโรงงานฝุ่นในโรงงาน หรือว่าจะเป็นเรื่องของความสะอาดของอาหารของน้ำภายในโรงงานหรือภายในบริษัทของเรา แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ในวันนี้ที่จะพูดถึงก็คือความปลอดภัยในการทำงาน ในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานนั้น ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ สามัญสำนึกที่พวกเราจะต้องรักชีวิตเรา เราคงจะไม่อยากเสียแขนขาหรือเสีย ชีวิตของเราไปในการทำงาน เครื่องจักรถ้าเสียไปเราก็สามารถจะ ซื้อเครื่องจักรใหม่ได้ อะไหล่เสียไปเราก็เปลี่ยนอะไหล่ใหม่ได้ แต่ลองคิดดูที่ว่าถ้าเราเสียชีวิตไป เราจะมีเงินมากมายขนาดไหน เราก็ไม่สามารถจะเรียกชีวิตเรากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นอวัยวะเป็นของเรา ชีวิตเป็นของเรา การทำงานทุกอย่างทุกก้าวเราต้องมีสติในการทำงาน นึกเสมอว่าเราทำแล้วอันนี้จะเกิดอุบัติเหตุหรือไม่ อย่าไปคิดว่านิดหน่อยไม่เป็นไรคงไม่เกิด อย่าไปประมาท ความประมาท ก่อให้เกิดอุบัติเหตุ ทางบริษัทหรือผู้บริหารของบริษัทไม่สามารถจะบังคับท่าน ให้รักชีวิตท่านได้ บริษัททำได้ หลายๆ สิ่งที่เราทำที่ทำไปแล้วก็คือจัดตั้งหน่วยงานความปลอดภัย ออกกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อทุเลาไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ ถ้าจะให้ผู้บริหารเลือกระหว่าง การเสียชีวิตของท่านกับการเสียเครื่องจักร ไป ผมคิดว่าผู้บริหารทุกท่านเลือกที่จะเสียเครื่องจักรไป และรักษาชีวิตของท่านไว้ โดยสรุป จงรักชีวิตของท่าน เพื่อคนที่ท่านรัก และคนที่รักท่านขอบคุณครับ